อืมแล้วเรารับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมยามแรงนะครับผมวันนี้ผมก็รับงานเอ็นนะครับ
สวัสดีครับ
พา
รับงานอะไรนะชัดๆนี่
งานงานเอ็นนะครับ
งานเอ็น
ครับผม
ครับช่วงนี้มะเขือก็วันหยุดนะ
ครับ
ก็กลับมาเที่ยวบ้านกันนี้ยามค่ำคืน บรรยากาศสดๆแบบนี้เราไม่ค่อยได้พบกันเลยนะส่วนมากก็จะพบกันยามเช้ายามบ่ายยามเที่ยง วันนี้เจอยามค่ำคืนหลายคนก็
ที่พระธาตุดอยเวานะครับ
ครับ ก็งานอะไรนะขอชัดๆอีกครับ
งานเอ็นครับ
รับงาน N ก็คือ Entertain เอฟ ซี นั่นแหละครับ
ครับผม
Entertain
ไม่ใช่เอ็นอันนั้นนะ
N อะไร ครับ เราก็ค่อยๆมีเวลาแบบว่ามาเจอกันเนี่ยน้องๆก็วันนี้กลับมาช่วงวันหยุดใช่ป่ะครับก็มาหาพี่เอกกันเยอะแยะเนี่ยไม่ยอมไปไหนเลยครับมาก็ถือโอกาส เอฟ ซี พี่ๆเขาที่ติดตามเราอยู่จากลำพูนก็มาเที่ยว
ครับ
สิ่งแรกที่เราจะพามาก็คือที่ไหนครับตรงนี้
พระธาตุดอยเวาครับผม
กับบรรยากาศค่ำคืนแบบนี้สายลมแบบเบาบางใช่ป่ะ
ครับเป็นบรรยากาศที่ดีมากตอนกลางคืนครับ
ที่เห็นแบบนี้ก็คือหน้าดำหน้าแดงก็คือข้ามดำจากการซ้อมฟุตบอลนะ
ใช่ครับ
สิหลงก็เนี่ยครับเดี๋ยวนี้ไปก็ได้ยึดตัวจริงเลยนะเนาะ แล้วก็มีโอกาสอยู่เสมอเนาะนี่นี่นี่ได้ข่าวดีวันนี้ไปเชียงรายมาข่าวดีเจ้ารัฐนี่เข้าหูเยอะแยะนะคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่เยอะนะว่าเด็กเราไปอยู่ที่นั่นแล้วประพฤติตัวยังไงวินัยยังไงโอ้โหน่าภูมิใจมากนะก็ขอไม่เอ่ยแล้วกันคือว่าเขาชมมาแต่ว่าเราก็อย่า อย่าชะล่าใจให้ประพฤติบัติตัวเหมือนเดิมเข้าใจเปล่า
ครับผม
ตั้งใจไปเราไปเที่ยวกันตรงนี้ตรงนี้ก็หน้าหน้าจุดนี้ก็คือจุดที่
จุดชมวิวครับ
จุดชมวิว
ของพระธาตุดอยวาวครับ
ของพระธาตุดอยวาว
จะเห็นฝั่งพม่าครับผม
เอ้ยของมาฝั่งนู้นนี่
แต่พระตรงนี้ก็ใช่ไง
ตรงนี้ด้วย
ครับนี่
จะเป็นรูปปั้นพระอยู่ตรงที่
เออ
วัดธรรมจุมครับ
ส่วนมากนักท่องเที่ยวมาก็คือจะมาถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะครับเนาะ ถ่ายรูปตรงนี้แล้วก็ ถ่ายรูปตรงนี้แล้วก็เช็คอินเช็คเอาท์ ส่วนเราอยู่ตรงนี้ประจำมันก็จะคุ้นตาใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับทักทายทุกคนครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็แก๊งของเราก็ <laughs> คือเรียกง่ายก็รับงานเอ็นนั่นแหละนะ
ครับผม
<laughs> รัดงงรับงาน <laughs> ก็เราก็ <laughs> ใครมาหาเรามาเยี่ยมเราเราก็เนี่ยนะสิ่งหนึ่งน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่เราจะพามาเที่ยวมาชมวิวได้ก็ประมาณนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วส่วนเตตันนี่บริการลูกค้าพาถึงเข้าถึงห้องน้ำเลยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับว่ามาจังหวะ <laughs> เนี่ยครับ
เป็นเป็นถิ่นเขาครับ
ถิ่นเขานะเนี่ยพาพา
ครับผม
พาลูกค้าเอาพาลูกค้าไม่ใช่ดิพา มิตรสหายดีกว่าเนาะเนาะมิตรสหายอ่า เอฟ ซี ของเราดีกว่าเนี่ย เนี่ยพาบริการบริการถึงที่ไหนครับวันนี้พา
บริการถึง
ฮะ
แม่สาย
ไม่ไม่พาพาพาพี่รันไปที่ไหนเนี่ย เอฟ ซี จาก เนี่ย
ไปเข้าน้ำ
เข้าห้องน้ำเลยเนี่ยครับเห็นไหมขอเพียงแค่บอกเต่าเรื่องเข้าห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ แต่ถ้าไปตรงนู้นผมไม่ไปนะถ้าไปตรงนั้นได้อยู่
นะตรงไหนทำไมถึงไม่ไป
มันมืดครับ
มันมืด
ไฟไม่มีถ้ารอพี่รันเข้าห้องน้ำนี่ผมน่าจะวิ่งขึ้นมาก่อน
นะ
มันรุ่นน้องที่จำเมื่อกี้อ่ะ
ครับผม
ขี้อยู่อ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
โอเคไหม
ครับผม
โอเคเราละ
เอ๊ะ
แต่เสื้อเลสเตอร์นะแต่
เลิกจุด
เอ๊ะบริเวณนี้ก็
ครับผม
พี่เอกของเราไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่กันเนี่ย
ก็ไม่ค่อยคุ้นนะครับ
ตอนนี้ก็หัวหน้าของเราก็คือรับงานเอ็นนะพี่รันนะ
<laughs>
เออคือ ไม่ใช่ entertain entertain ครับบอกเออ entertain entertain FC ไงครับ entertain เนี่ยพี่รันนะครับแนะนำพี่รันนะครับติดก็ลำพูนนะเนาะติดลำ
เนี่ยก็คือที่วันวันก่อนที่เราบอกนะครับว่า
เออ
คนรอมาจ่ายบิลนะครับที่เราเช็คบิลไว้หลายๆจุดนะครับ
เออ มาแล้วเนาะพวกนี้
มาแล้ว
ที่มันไม่สลอง
เดี๋ยววันนี้มามาแล้วครับคนจ่ายจ่ายบิลมาแล้ว
มา ไปแล้วแล้วอาสาเจ้าท้องถิ่นจะพาไปเที่ยวตรงไหนต่อครับตรงนี้จากหลังจากตรงนี้เราไปที่ไหนครับจุดชมวิวแล้วก็
ตรงนี้นะครับเราเดี๋ยวเราไปที่จุดชมวิวพระนเรศนะครับ
ไปนู่นครับ
ไป
ตรงนั้นเราจะเห็นเป็นเขตแดนระหว่างไทยพม่านะ
นี่ครับนี่ครับเลย
เราไปนั่นไหมครับ
ของแล้วว่ามากับของเราเนี่ยไกด์ท้องถิ่นของเราเนี่ยบริการเต็มที่ครับ <laughs> มา คือไม่มีอะไรมากครับของเราแก๊งแก๊งไม่ใช่ทีมของเราทีมของเราก็คือ กินอิ่มนอนอุ่นก็พอแล้ว <laughs> ไปเราไปดูบรรยากาศยามค่ำคืนตรงนี้ดูครับวัดพระธาตุเอ๊ะวันนั้นเต่าปงผมพร้อมกันเนี่ยห่างหน่อยได้ไหมห่างหน่อยได้ไหมที่เขาจะถ่ายรูปแล้วไม่ยอมอยู่ใกล้กับพี่เอก ที่ไลฟ์สดนะแม่ <laughs> ดูดีครับดูเนี่ยดูครับดู
แต่ฟังพี่เอกเหมือนเป็นแฟน
เนี่ย เดี๋ยว <laughs>
ปลาอะไร
เนี่ยห่างหน่อยได้ไหมคนอยู่เยอะแยะ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็ตัดเอาเฉพาะรูปสองคนนี้ไปอีกอ่ะ <laughs> ตอนนี้
อ๋อปลาปลาปลาฉลาม
ปลาอะไรใหญ่ที่สุดครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาฉลาม
ปลาอะไรนะ
ปลาอะไรใหญ่ที่สุด
ปลาอะไรใหญ่ที่สุด
ปลามา
เหรอ
ถ้าปลานั้นมันไม่ได้ครับ ปลาอืม
โอ้นี่ครับเดี๋ยวเราจะเดินซุ้มซุ้มนี้มีที่มาที่ไปไงนะท่านพระครูท่านก็เขียนไว้ดีมากเลยนะขอเด็ก
ที่มาที่มาที่ไปเขาเอา
ซุ้มนี้นะครับใครใครผ่านใครผ่านซุ้มนี้นะเป็นเศรษฐีทุกคนนะ
บล็อกวางครับ
อ๋อหรือว่า
อ๋อปะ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 โย
ให้ผ่านผ่าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะผ่าน
นะครับไอเต่ามันจะชอบนี่แหละไอเต่าชอบขี่ช้างครับปกติแล้วครับ
นี่ ชอบขี่ช้างเหรอ อ๋อนี่ครับ
ครั้งก่อนนี่นะครับสาเหตุที่ช้างตัวนี้งามันหักก็ฝีมือไอเต่านี่แหละครับ
เหรอ
เดี๋ยวเอาฟันไปถู
อะไรยิ้มแต่ไหน เนี่ยไอเต่าขึ้นตรงนี้เหรอโอ้นี่ โอ้นี่ครับเดินผ่านซุ้มนี้ครับซุ้มนี้เป็นเศรษฐีทุกคนเอาก่อนจะผ่านซุ้มเดี๋ยวทางซ้ายมือนิดนึงครับมาดูนี่หน่อยครับ จำจำได้ไหมครับว่านี่ใครเป็นใครครับ ฮะไหนได้
ก็เป็นภาพรำลึกนะครับอุ้ย
ไหนไหนมีไหนครับเจ้าเต่าอ่ะ
ขอดูคนคนขวา คนขวาสุดครับขอดูคนขวาสุดครับ
คนไหน ทำไมหัวเราะขนาดนี้ไม่เช็ดเห็นพี่เอกหัวเราะคนไหนพี่เอกอ่ะ
เอ้ยคนขวาสุดดีกว่าครับคนขวาสุดครับขวาสุดขวาสุดครับ
ดู ฮะ ไหน
นี่
ไหนมีไหนเรียกมาเลย มานี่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 ก่อนมานี่ก่อน อย่างเนี้ยมันมันเสน่ห์มันอยู่ตรงนี้จริงๆอ่ะเนี่ยเนาะ มาเนี่ยมันไหนไหนลองเอาหน้ามาเทียบหน่อยนิโอ้ถ้าไม่ดู
โอ้ผมแล้วครับ
ถ้าไม่ดูยามแลงนี่ถือว่าพลาดเลยเนี่ยครับโอ้โหไหนไหนไหนลองดูดิ
ไม่ไม่ต้องเงี้ย ลองย่อก่อนย่อก่อนย่อก่อนย่อนี่
อ่ะเออ
เออ
อ่าขอขอขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่าย
มาดิ
ทำไมกูเตี้ยจังวะ
รูปนิ่งหน่อยดิ ไหนเอาหน่อยดิ
เลยกูเตี้ยจังวะ
โอ้ไม่ใช่มันใช่เหรอเนี่ย
อ้าว
มันใช่เหรอชิดดูดิ ไหนลองชิดลองชิดเดี๋ยวชิดลองทำหน้าให้มันเหมือนเต่าหน่อยดิลองมายืนตรงนี้ทำไหนอย่างนี้ไม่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 ทำหน้าให้มันเหมือนเอ๊ะแต่
ไม่รู้ว่า ไม่เหมือนแหละ
เอ๊ะแต่จริงไหน อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ เอ๊ะแบบเอาจุ๊บได้แบบแบบ ไม่ไม่ใช่
ดูคนนี้ครับดูคนนี้
คนนี้เหรอ อันนี้ล่ะ
อันนี้มันเรื่องของสูงเลย
โอ้ เล่นเล่นเล่นของสูงไว้เล่นของสูงโอ้โห
หัวแบ๊
อันนี้นี่เป็นแบบนี้ตั้งแต่ตอนบวชเนี่ยนะอันเนี้ย
อันนี้บวมยาครับ
อันนี้นะ
บวมยาครับบวมยา
แล้วแล้วคนนี้อ่ะ
คนนี้ครับไม่รู้ครับน่าจะอยู่ดีกินดี
เอ้คนนี้นี่เหมือนแบบโดนโดนโดนอะไรมาเปล่าทำหน้าแบบนี้ ไป โอเคครับไปต่อครับไปต่อผ่านจุดตรงนี้ครับก็นี่ก็ตอนที่ขอบคุณคนทั้งโลกนะครับนี่ครับ เดินผ่านซุ้มนี้เป็นเศรษฐีทุกคน ครับ
ด้านบนด้านบนนั้นมีประวัติเยอะครับ
ไง ใจอะไรอะไรครับข้างบนนี้นะ
ครับ
ประวัติอะไร
มันจะมีชุดหนึ่งครับที่เป็นชุดมาหลาย
เหรอ
หลายปีหลายร้อยเลยครับ
แล้วแล้วแล้วกัน
แล้วเขามาไว้
เอ๊ต้องถามพี่เอกดิ
มันแบบ
พี่เอกแล้วแล้วกระดิ่งนี้เขามีไว้เพื่ออะไรครับกระดิ่งนี้เวลาญาติโยมเขาจะมาทำบุญนี้เขาเขาเอาไปคล้องที่ไหนครับ
อ่าก็ ก็คือนะครับก็คือบูชานะครับกระดิ่งมาห้อยนะครับ ก็คือเพื่อเสริมบารมีนะครับผมให้ชื่อเสียงโด่งดังนะครับ
เสริมบารมี อ่าให้มีเสียงดังเสริมสร้างบารมีด้วยนะครับเนาะ
ใช่ ครับผมเอาบึ้ม
โอ้เพิ่มเพิ่มเพิ่มเสียงดังดิเอาห้อยดิโอ
อะไรครับเนี่ย
้ อืมเนี่ยครับก็
ก็
แล้วก็เอาเจ้าไป
ถ้าใครเคยดูหนังเรื่องนาคปกก็จะประมาณนี้นะครับผม
เหรอ
จริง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 ๆนะครับ
ขนลุกเลย
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ตัวใคร
ทีเดียว
อืม
ตัวมันนะ
อย่าพูดแบบนี้ดิ
เอ้ย
ยังไม่ได้บวช
อื ม
เหมือนนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกไอคนที่จะบวชก็เดี๋ยวปีหน้าก็จ้าเอเองไม่ต้องกลัว
โอ้
ดูรูป
แล้วเขาไปคล้องที่ไหนครับโค้ชเอกนี่ถ้าจะเขาไปคล้อง
ก็คือ อ่าก็คือต้องเป็นตอนเช้านะครับ ถ้าตอนเช้ามาก็คือ
ครับ ก็จะมีคณะกรรมการ
มีนะครับจะมีคณะกรรมการนะครับ
สามเณรเขาเนาะ
ใช่ครับผม แต่ตอนนี้ก็คือเก็บไปแล้วนะครับ
เก็บไปละก็มีทำบุญตักบาตรร้อยร้อยแปด
อันนั้นเป็นบาทบาทร้อยแปดนะครับร้อยแปด
ร้อยแปด ร้อยแปดมงเป็นมงคลนะครับเนาะทำบุญตักบาตรเนี่ยเข้ามาก็ผ่านซุ้มประตูเศรษฐีนะครับเนาะมีเงินมีทองเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ นี่โค้ชเอกครับเนี่ยผมมาแล้วผมหญ้าเทียมนี่ขอยืมตุ๊ปปี้ก่อนไม่ได้หรอ เราไปปูที่สนามเราตรงนั้นก่อนเงี้ย
ได้ได้ได้ครับ แต่ว่าหญ้ามันมันจะบางไปหน่อย
มันจะพังไว้เหรอ
เนี่ย ด้านบนนี้มีชุดสองชุดนั้นเป็นชุดอะไรครับ
ฮะเตา ขอขอ
อะไรนะ
ฮะ
ด้านบนนี้ที่มีชุดสองชุดนั้นเป็นชุดอะไรครับ
อ๋อแนะนำว่าอย่าไปใกล้ดีกว่านะครับ
เหรอ
เงียบๆไว้ก่อนนะครับ
ครับ
ไม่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 เดี๋ยว
เพราะว่า
พูดถึงเรื่องยาเทียมเนี่ยหาเตา
มันเป็นเป็นรูปเป็นรูปปั้น มันมีเป็นรูปปั้นเป็นไอ้คือไอ้แต่งก็เป็นแบบ
เนี่ยครับ
รูปปั้นเหมือนที่หุ่นอะเหมือนหุ่นเชิดอะ
อืม
เออแล้วก็เขาตอนนั้นเขาเอาเป็นของโรงแรมอย่างนี้แหละแล้วก็เอาไว้แล้วก็มันมายุ่งแขกถึงโรงแรมเลย
อืม เอาแล้วก็ไปแล้วมาไว้นี่
เดินเลยเพิ่นก็เลยเอามาไว้วัด
เสมือนในหนังในห้องมีหุ่นนั่นกันเนาะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
เอาเราเฮ้ย
ก็อยู่ในนี่แหละชั้นสอง
เฮ้ยแล้วเต่ากลัวไหมตอนนั้นตอนตอน
อยู่ชั้นสองจะมีอยู่สององค์
ไม่ไม่
ตอนแรกผมเข้าไปกับพี่เอกก็ไม่รู้ครับพี่เอกบอกนี่พูดชักผมหลันเลย
เหรอ ไม่ไม่ เออแล้วไม่
บอกตรงนี้เป็นน้ำตกแต่
หญ้าเทียมเนี่ยลองขอตุ๊ปปี้ยืมไปปูที่สนามเราก่อนไม่ได้เหรอเนี่ย
เข้าไปเลยกัน
โอ้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เหรอ โอ้หญ้าเทียมเยอะเลยเนี่ยลอกไปใส่สนาม
ลุงโดนเคยเคยขึ้นไปดูยังครับ
ยังไม่เคยเลยแล้วหุ่นเป็นยังไงยิ้มไหม
ขึ้นไปดูได้ไหม
ยิ้มไหม
นี่ครับ
ยิ้มไหม
ไม่มี
ไม่กล้าขึ้นไปเฮ้ยเฮ้ยขอโทษตก
คนเข้ามาตกใจ
ว่ามันมีแสงตรงนั้น โอ้ยเดินผ่านซุ้มเศรษฐีทุกคน
ลึงเดินเฮ้ย
เอ้ยมอง โอ้ อันนี้ไม่ใช่รายการ ไม่ใช่รายการดังไอ้ช่องส่องอะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เออ
พี่เอกอยู่ตรงนี้ใช่หรอพี่เอกอยู่ตรงนี้ใช่หรอ
อะไรประเด็นอะไร
เนี่ยอยู่ตรงนี้อ่ะลุงโดนนี่แหละครับ
ไหน เฮ้ยไอ้เซ่
ไม่เล่นไม่เล่นไม่ชอบนะก็ไม่เล่นจริง
นั่นผมขึ้นไปพี่เอกชั้นบนอ่ะตอนกลาง
ก็ไม่ใช่หิน เนี่ย
เหรอ
คืนอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูนี่ให้ดูเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เมื่อแต่ก่อนมันพม่ากับไทยพม่ากับไทย
เอาเอาเอาไม่เป็นไร ไอ้ชิกลัวขนาดนี้เหรอเอาไอ้ภูมิดิ
ชีสไม่โดนเลยอ่ะ
อืม ไป นี่ ทำไมอ๋อแมงเบาแมงเบาอ๋อขึ้นไปต่อไป ครับ ไปต่อไปต่อ เอ้ยพิธีกรของเราสองคนต้นรายการทำไมเนี่ยนะนอนตอนนี้จากจุดนี้เราขึ้นไปที่ไหนครับตอนนี้
ไป
เออ
จุดชมวิวอีกที่นะครับ
จุดชมวิวพระพระพระอะไรสักอย่างนี่แหละ
พระนเรศวร
ใช่ครับ
แล้วก็พระสุพรรณ
พระอะไรสักอย่างเนี่ยคุณคุณคนแม่สายปะครับเนี่ย
ครับ ครับ
คุณคนแม่สายปะเนี่ยพระนเรศวร
พระอะไร พระอะไร เออ ถ้าพระจริงเป็นไงท่าน
พระจริงก็หุ่นล้วนๆสิ
ถ้าพระปลอมอ่ะ
พระปลอมก็เป็นหุ่นสิ
โดนไล่มันไปไปนอนที่ไหนอ่ะยังนอนบ้านเขาอ่ะ
มุกไปจองโรงแรมแล้ว โอเค
ไม่ไม่ชั้นสองชั้นสองตรงนี้เลยชั้นสองอ่ะของนี้เลยไปอยู่หลังกระถางนี่เลย
มีสองตัวใช่ไหมพี่ใช่
ใช่ใช่
ผมเลยวันนั้นผมขึ้นมากับพี่
ดู
พี่เอกเรา
พี่
เจอพอดีจังๆอ่ะ
พี่อะไรนะ
ไม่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 
เกือบจับอ่ะ
ถ้าดูท่านผู้ชมดูจากไลฟ์สดนี่มีมีแบบขึ้นวิบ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 ขึ้นเหมือนในรายการช่องอันนั้นไหม
อ่าเดี๋ยวเราลองดูครับ
คนสอง
พี่เอก
เออ
สวัสดีครับ
โอ้ครับ
วันนี้มาพบกับ ช่องส่องผี
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่
เอ้ยต้องบอกชื่อดิชื่ออะไรดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ช่องยามแลงไง อย่าอย่า อันนี้ก็คือ อนุสาวรีย์
นะครับ
พระสมเด็จพระนเรศวรนะ
ท่านบอกว่า
แล้วก็ พระสุพรรณกัลยา
สัญญาณส่ง
พระ เอกาทศรส
นี่เลยเหรอ
ไม่เก็ตเอาไว้
ฝั่งนู้นก็จะเป็นเทศที่
ไหน ไหน
ผู้ชายเรากลัวนะครับ
ทำไมเหรอ
เมียมาครับ
เมียมาโอ้โหกลัวเมียเหรอ นี่ไม่เห็นเป็นอย่างนี้นี่เห็นลุงดอนนี่กลัวเมียเหรอ
ครับกลัวครับ
กลัวสิ
ดูหน้าผมไม่กลัวแต่ก็กลัวนะ
เห็นไหมพี่เอกก็ว่าอารมณ์ดีนะพอพูดถึงกลัวเมียเขาพี่แกรอดไงเพราะแกไม่มีเมีย
ประเทศที่ผู้ชายเรากลัวนะพี่
<laughs> แกไม่มีเมียพอพูดกลัวเมียเนี่ยชอบกลัว
ประเทศที่ผู้ชายเรา
เมีย
อ้าวลุงนนท์อยู่เป็นเอาแล้ว
เอ้ย
เบื้องบนคำสั่งเบื้องบน
ครับผม โอ้ครับ ครับ
ล่าเริงอ่ะ
เห็นแบบนี้ก็
นะครับตอนนี้เราก็จะเห็นนะครับตรงนั้นก็จะเห็น
อ่าตรงนั้นใช่ไหม
เขาก ลางคืน
อย่าตีข้างอย่าตีอย่าตี
กลางคืนเขาไม่ตีกันคุณ
ครับเพราะ ตรงที่เห็นแสงแสงไฟอยู่ตรงนั้นก็คือ
ตอนนั้นก็คือเป็น เจดีย์ชเวดากองนะครับจำลองนะครับผม
ครับผม
จำลอง
ถ้า
นี่หรอ
ช่วงเปิดด่านโควิดไม่มีแล้วถ้าไปเที่ยวเชียงตุงกับเราเราก็จะพาไปตรงนั้นก่อนเนาะ
ใช่
ใช่ครับผม
ก่อนที่เราจะไปเชียงตุงนะครับเนาะ
ใช่ครับ
นี่ครับเราก็จะไป <laughs> จะไปสักการะ อ่าชเวดากองจำลองก่อนถึงแต่ว่าความอลังการมันอาจจะเป็นรองของจริงแต่ว่าให้
ชาวเวดากอง ใช่ครับผม
แต่ว่าพยายามก็คือที่ตรงนี้ก็พยายามทำให้เหมือนที่สุดนะครับ
ได้ชื่อว่า ให้เหมือนที่สุด
ให้เหมือนที่สุดแต่ว่าถ้าถามว่าพื้นที่ทุกอย่างเนี่ยเท่าไหมมันไม่เท่านะครับ
ไม่เท่า
เพราะว่าถ้าของจริงนี่มันหนึ่งรอบมันเท่ากับหนึ่งกิโลนะครับ
โอ้นั่นนะครับเนาะ
แต่ว่าอันนี้นี่ของเรามันอันนี้มันก็คือพื้นที่กันหนึ่งรอบก็ประมาณสักสองหรือสามร้อยเมตรนะครับ
ครับวันนั้นผมไปสามรอบนะเท่ากับสามกิโลถึงกับหอบเลยครับคนนั้น
หอบเนี่ย
<laughs> หอบเลยแต่ขึ้นไปของจริงนี่เหมือนแบบสวงสวรรค์เลยเนาะครับเนาะ
เออสวยครับสวยมาก
สวยมากสวยมากแล้วก็เป็น
สวยมากแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เนี่ยครับก็คือจะมีญาติโยมเขาก็ไปนอนนอนเฝ้าพระธาตุเลยครับก็คือ
ครับคือผู้ที่ไปปฏิบัติ
ใช่ปฏิบัติธรรมก็คือเขานอนตรงนั้นเลยใช่
ธรรม ไปสวดมนต์เนาะครับเนาะก็เรียกว่าญาติโยมนั่นแหละครับ <laughs> ก็พี่เอกก็จะติดจากการเป็นพระมาอยู่นะ <laughs> ก็พุทธศาสนิกชนนั่นแหละครับ <laughs> ก็แกเทศเวลาแกเทศแกก็จะเรียกว่าญาติโยมอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับญาติโยม
แต่เดี๋ยวนี้โอ้โหดูเนี่ยฝั่งเพื่อนบ้านเจริญมากเนาะท่าขี้เหล็ก
ใช่ตอนนี้เจริญมากครับผม
ฝั่งท่าขี้เหล็กนะ
ไอ้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับที่สว่างสว่างคือ
เออ เออ
พม่าหมดเลยนะครับผม
พม่าหมดเลยนะครับ
ส่วนฝั่งไทยก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ
ไปไหนก็
อืมนี่ครับ
มันก็คือคือกัน
ครับเอาเอ้ยนี่เพิ่งเห็นเนี่ยเอาทักทายหน่อยทีเนี้ย
ที่มีไฟจุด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 
เอาเพิ่งเห็นเนี่ยไหนทักทายยังไงเวลาเจอกันอ่ะเอา mini heart หน่อยดิ mini heart หน่อย
แสงแสงไม่พอแสงไม่พอ
เอาอีกสักหน่อยอีกสักหน่อยนะ mini heart หน่อยจ้ะ mini heart แบบสลัวสลัวนะอี
เนี่ย
นี่
โอ้โห
mini heart
เฮ้ยใจเย็น
mini
อันนั้นทางไปสนามกอล์ฟ
ใจเย็นเนี่ย
เออ
ไอ้ที่จุดๆนั่นนะที่เราเห็นไฟจุดๆๆนั่นคืออันนั้นไปสนาม
ไหน
ดีรูปเดียว
กอล์ฟกับ ไปโรงพยาบาลท่าขี้เหล็ก
ไปแล้ว อ๋อเดี๋ยวนี้ท่าขี้เหล็กนี่มีกี่โรงพยาบาลแล้วครับเนี่ย
แล้วอันไหนเป็นสนามบินพี่
อ่าถ้าโรงพยาบาลใหญ่สุดมีโรงพยาบาลเดียวครับผม
โรงพยาบาลเดียวนะ
โรงพยาบาลเดียวครับ
แล้ว
อะไร
ส่วนใหญ่ก็เนี่ยครับเวลาถ้าเป็นผู้ป่วยเคสใหญ่ๆหรือว่านี่ก็จะส่งเข้ามาเชียงรายเหมือนตอนนี้ส่งไม่ได้ก็คือจะส่งมาเชียงตุง
ไปเชียงตุงนะครับเนาะ
พี่แล้วตรงไหนเป็นสนามบินอ่ะ
ครับผม
สนามบินจะเลยไปนู่นครับคุณเห็นที่ไอ้ตรงกลางไหมครับไอ้ที่เป็นไฟโค้งๆไอ้ตรงนั้นคือโรงแรมสิบชั้นนะครับ
ไปโน่น นั่นแหละเออก็เออตรงนั้น
อันนั้นคือเก้าชั้น
โรงแรมที่พี่
ก็
นะครับเก้าชั้นนะครับ
ก้องห้วยไร่ไป
อ๋อเหรอ
พี่เอกจำได้ไหมวันนั้นอะที่พี่ก้องห้วยไร่ไป
ไม่ใช่ที่ว่า โรงแรมไหนนะที่วันนั้นโกหกเมียอยู่โกหกเมียว่าไปช่วยพี่เอกต่อไปแล้วลุงโดนหายไปนะ
อ๋อ
มันก็ได้อยู่ครับเฮ้ยเดี๋ยวไปไป
มันจีวันนะมัน มัน
เอา เฮ้ย
เนี่ย
วัน
วันจีวันอยู่ตรงนี้ที่มันเป็นไฟสีทองทองเนี่ยนะครับ
อ๋อนั่นนะที่วันชีวันนั่นนะอ๋อ
เนี่ยครับตรงนี้แล้ววันจีวันนะครับผม
ก็อยากเห็นแหละ
ที่ลุงที่ลุงโดนแอบไปนั่นหรือเปล่า
พ่ออยู่ไหน
ไอ้เปิ้ม
ไม่ตอนตอนแรกโค้ชดนก็โอเคแล้วก็คือเราวางแผนกันหมดแล้วนะครับว่า
เป็นไง เด็ก
เออ
โค้ชดนว่าเออเดี๋ยวโค้ชดนจะกินละกินเบียร์ข้างนอกนะ
ผิดแผนผิดแผนผิดแผน
แล้วปรากฏว่า
ผิดแผน
ปื้มตัว
พี่สร้อยโทรมาโทรมาถามถามจะปื้มจะปื้มก็ บอกไปตามตรงพ่ออยู่ไหนไม่รู้ไป
แต่โค้ชเอกนี่ออกตัวให้ผมแล้วใช่ไหมออกตัว
นู่นครับ ผมออกตัวไปแล้วว่าอ๋อโค้ชดนกินเหล้าหน้าบ้านนะ
นี่
ก็โอเคครับก็คือ
ไปไปมามา
และไอ้นี่ครับไอ้นี่เล่นเผาซะหมดแล้วนู่นพ่อหนีไปวันจีวันนู่น จบข่าวแล้ว
อ้าว
เกิดในซวยเลย
นั่นไงบ้านพี่เอกหลังนั้นอ่ะหลังนั้นอ่ะ
ซวยเลยปีนี้ก็เลยปิดด่านแล้วก็
เห็นได้เหรอ
หลังนั้น
เออแล้วนะ
บ้านพี่เอกหลังนั้นอ่ะ
ไม่เห็น
ไม่ถ้าออกพรรษาปีนี้สงสัยต้องได้ทำบั้งไฟเนาะ
ฮะ นั่นเราจะเลยเลยเก้าชั้นครับผม
เพราะเอก ปีนี้ก็คือต้องยึดประเพณีอยู่ทำฝั่งไทยนี่เนาะ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมก็ทำทุกปีครับผมก็จะทำทุกปี
ทำที่ แล้วก็ไปจุดที่วัดเกาะทรายนะถ้าไม่เปิดด่านนะ
ใช่ครับผม
บ้านพี่เอกยิ่งไกลอย่างนี้นะครับไกล
แล้ว เคยไปนอนเหรอเนี่ย
เคยครับนอนตลอด
แล้ว
ทุกอาทิตย์ตลอด
เคยฉี่ใส่ที่นอนไหม
ไม่ผมแบบ
ถ้าฝั่งโน้นนี่ไม่ฉี่
ไม่เคย
นี่เล่นเล่นนี่
ไหน
แล้วไปอยู่สามัคคีนี่มันฉี่ใส่ยังนี่
ไม่
ยังครับ
ยังเหรอ
ตั้นตั้นตั้นพี่มีอะไรจะถาม
ถามว่า
พระลุงดวนนี้เป็นพระจริงหรือพระปลอม
แน่นอนกันต้อง
พระปลอมสิถ้าพระจริงมันต้องเดินได้
เหรอ
ใช่ไหม
ไม่ไม่ต้อง
ถ้าพระปลอมล่ะ
พระปลอมมันเดินไม่ได้ครับ
เอ อ แล้วพระ แล้วพระนี่เหรอพระพิรัตเหรอ
พระเวลาเหรอเดินไม่ได้ครับ
ในพระที่หลวงพ่อเอาให้ขุนแผนเคลือบแก้วนั้นยังอยู่อยู่หรือเปล่า
เนี่ย
ที่สาวรักสาวหลงกันนะ
พระปลอมครับพระปลอม
เมื่อเราไปอยู่สามัคคีนี่สาวรักสาวหลงไหม
ไม่หลงครับ
ไหนถามเราหรือเปล่า
มีแต่กระเทยครับมีแต่กระเทยหลงครับ
นี่ เหรอเขาถามพี่รัต
อ๋อ
เออตัวเองก็มีหรือเปล่าล่ะ
เออได้ไปหรือเปล่า
หิวตีนวัยรุ่นอีกแล้วสิ
หิวตีนวัยรุ่น
เหรอหิวตีนวัยรุ่นใช่ไหม
พระพระที่พี่เราได้มาก็ของปลอมนะครับ
เหรอเอา
พระจริงมันไม่ได้
ชี้หายแล้ว
อ้าวบันไลเราไป รออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอาเป็นไฟ
ปิดไฟครับก็คือตอนนี้ในประมาณสี่ทุ่มนะครับ
อ๋อเลยเวลาแล้วป่ะ ไปไป
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับปกติถ้าสี่ทุ่มไฟจะปิด
ครับก่อน อ๋อเขาปิดไฟโอ้โหแล้วก็เขาก็ไม่ครับผมไปไฟแล้วเราก็ไม่ให้ชุ่มให้เสียงไปปิดไฟแล้วเราก็นำบรรยากาศ <laughs> การ งานเอ็นครับเราก็บรรยากาศงานเอ็น โอ้ไม่ได้คุยกับคนนี้เลยเนี่ยคนนี้จะกลับพะเยาพรุ่งนี้แล้วพี่พี่รันคนนี้นี่ ชื่ออะไรนะครับคนนี้
วรัญชิตครับ
วรัญชิตนะเนี่ยครับโอกาสดีเหลือเกินนะครับคนนี้ไปอยู่พะเยานะพรุ่งนี้กลับแล้วใช่ไหมครับ
ครับ เดี๋ยววันอังคารมีเทสครับ
อืม นะมีเทสนะคิวละลายเบยนะอาจจะมืดๆหน่อย
ดูรถลายเบย อะไรครับ
ครับก็ยังมีโอกาสนะอยู่ก็เราก็น้องๆอยู่ก็มารับงานเอ็นกันนะ เพราะ เพราะ เขาปิดไฟแล้ว
พูดซะเสียวเลย
ไม่เรา entertain อยู่แล้วไง ขอเพียงแค่มาหาเราแค่นั้นนะบางคนมาแล้วเขาไม่มาไง ไม่มาก็ไม่รู้จะว่ากันยังไงนะ อืม
ไม่ไม่ทะเลาะแล้วครับ
อันนี้บอกบ่อู้บัจใจสักอย่างเลยเนี่ย
เอามืด มืดเลยครับ โอ้แต่ว่าพระธาตุนี่ยังเปิดไฟอยู่นะครับ โอ้เดี๋ยวผมนี่ ชอบหญ้าเทียมมากครับเนี่ยตรงนี้ <laughs> อย่า ถ้าท่านพระครูไม่ใช้แล้วเนาะลอกไปที่สนามเขาเนาะคิดเนาะ <laughs>
ว่าง
พอดีเลยเนี่ยไปปูมอๆเลยเนี่ย <laughs> ปูทับยาอะไรเนาะ
เนี่ยจับพอดีเลยนะ
จับเลยกะ
ได้สนามหนึ่งเนี่ย
จับ จับ
เตะบอลปะ
แล้วในแล้วในนี้ตั้นเคยนอนวะ
ตัดเกมตัดเกม
ตั้นตั้นเคยนอนวะในเนี้ย
เคยนอนด้านล่างครับ
นอนด้านล่างในด้านล่างก็
ถามถามขยมครับว่าเขาเจออะไรกันบ้างครับ
เอาอีกแล้วเหรอ
นี่ครับคนนี้
คราวนี้ก็เคยมานอนเหรอ
เดินโดนครับเดินของดีครับด้านล่างมีคน
มีเหรอ
โคตรมันเลย
มีคน
เอ๊ะ
นะครับ
เหรอ
มีคนนี่เชือก
แต่แต่ตั้นนี่พูดแต่ตั้นนี่พูดไปเรื่อยแล้วแต่ตั้นนี่ พูดไป
จริงครับ
มินิฮาร์ดแล้ว
ลุงลุงโดน
แต่ตั้น
ลุงโดนลุงโดนลองถามคนเองครับ
โยมตัวนี้ก็มานอนด้วยครับ
แล้ว ใช่เหรอ
คนที่เป็นขยมครับวันนั้นผมไปและตุง
ไม่ทำ อืมเหรอ
ที่ จะใส่อะไรวะ จัดนาคเป็น เนนใช่ไหมครับ แบบแล้วเหลือแต่พวกเบิร์ดพี่ขวัญพี่ขวัญได้มาไหมวันนั้นอะขยมอะ
ไม่ได้มา
เบิร์ดได้อยู่ป่ะขยมอะที่นอนด้านล่างที่โดนอะ
อยู่ ก็อยู่ทุกคนอ่ะ
เหรอ
โดนอะไรวะเบิร์ด
อืม
อ๋อนี่ก็
โดนอะไรวะ
อันนี้นะครับนี่ก็คือข้างหน้าเราก็คือโคเด็กข้างหน้าพระธาตุดอยเวาเนาะ
พระธาตุดอยเวานะครับเป็น
ก็พระ
อีกหนึ่งพระธาตุครับที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีเกศา เกศาผมนะครับของ
อ๋อพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้านะครับ
อ๋อมีบรรจุเกศาของพระพุทธเจ้าไว้
ครูครับเกษาผมคืออะไรครับ
นะครับก็นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่ง
ใช่ครับ เกศาแปลว่าผม
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของแม่สายได้เลย
แล้วก็
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าเป็น ย้อนไปอีกสักสองสามปีสามปีที่แล้วนะครับจุดนี้ครับคือจะมีคนมาเยอะมาก
เหรอ
ตอนโดยเฉพาะตอนกลางคืนจะเยอะมาก
ถ้ายิ่งช่วง
จับโปเกมอนนะฮะ
เหรออ๋อตรงนี้นะ
ใช่ครับ
ก็คือ
โปเกมอนโกครับ
โปเกมอนโกนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นยิมเลยครับยิมอยู่ตรงจุดนี้
ก็เพอ
ก็อันนี้เลย
เขาแวะมาบ่อย
เขาก็เขาก็ดันมา
บอยมัด
ก็
แม่นเขามายับเนี่ยยับโปเกมอนแถวเนี้ย
นี่นะ
เออตอนนี้ว่าครับไม่มาไม่แบนหรอก
ก็ตรงนี้แหละตอนมาคือตอนสัก
นอนทันมืดทันมืดเลย
ช่วง ช่วงยุคเก้าสิบก็ตรงนี้แหละสกอร์ก็เขามาเอากันตรงนี้แหละ
<laughs>
<laughs> แล้ว รองเท้าสกอร์เขาก็มาเอากันตรงนี้แหละแล้วก็ใส่รองเท้าเนี่ยใส่เหมือนไอ้รัฐนี่มาไงแล้วก็มา
อ๋อเวลา ใส่มานะครับตอนกลับไป
แล้วก็มาเปลี่ยน
ใส่
สกอร์
ข้อนกลับก็เป็นสกอร์
ใส่แคปแตะมาก่อนครับ
ใส่แคปเตมาไง
ช้างดาวช้างดาวช้างดาว
แคปตา
ช้างดาว
โอ้
แคปตาฟู
ก็แคป
ช้างดาว
โอเคครับโอเคครับวันนี้ยามแลงมาบรรยากาศยามค่ำคืนแบบนี้นะครับก็ใครมาก็อย่าลืมนะครับมาสักการะพระธาตุดอยเวานะครับก็เป็นจุดชมวิวด้วยเห็น เพื่อนบ้านของเราด้วยแล้วก็ความสวยงาม มากมายครับมีทั้ง หอพินแล้วตรงนั้นก็ยังมีลืมแนะนำนะครับตรงนั้นก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ รูปภาพนะครับของหมูสิบสามชีวิตติดถ้ำหลวงนะครับหมูป่านะครับ อดีตหมูนะครับ
เนี่ยเวลาต่อมานะมันขึ้นดอยมันก็ประมาณนี้ครับ
แล้ว ขี่ช้าง ชอบขี่ช้างเหรอโอ้
ขี่ช้างเถอะก็ตะแก
โดนโอ้ยเด้อนี่เอาดิเอาดิไหนลองทำแบบเหมือนลองทำแบบจาพนมดูดิ โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะจบรายการกันตรงนี้แล้ว
ฤาษีบทยา
โอเคครับมาครับมา
ช้างกูอยู่ไหนช้าง
ครับผมก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมยามแลงออนไลน์กันครับวันนี้ก็นำบรรยากาศมาฝาก
มันต้องตีลังกาลงตัว
นี่
แต่เพียงเท่านี้นะครับ คืนนี้ก็นอนพักผ่อนนอนหลับฝันดีนะครับสวัสดีครับ
ตั้นมันต้องตีลังกาลง
แล้วก็แล้วก็